สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้าน ดงเย็นดงมันนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองฮี อำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมพามาดูเนื้อที่ ติดหมู่บ้านนะครับเนื้อที่แปลงนี้ ดูครับมีน้ำประปา น้ำประปาพร้อม ครับไฟฟ้า พร้อม นี่ครับกลับหลังมานี่คือเป็นบ้านขมิ้นนะครับนี่บ้านขมิ้น ห่างจากอำเภอสุวรรณแค่ ประมาณ10กว่ากิโลนะครับที่ตรงนี้หน้ากว้างนี่คือล้อมรั้วไปแล้วนะครับ ล้อมรั้วไปแล้วหน้ากว้างประมาณ28 เมตรนะฮะ นี่ขึ้นไปนี้ก็เป็น วัดบ้านดงเย็นนะครับนี่ฮะ เนื้อที่7 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวานะครับมันจะเป็นที่ ผมว่าน่าจะเหมาะทำบ้านสวนและข้างหลังเป็นที่นานะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดู7 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวานี่ ขายอยู่ที่1,500,000 บาทนะครับ ที่อยู่ที่อำเภอหนองฮีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นี่ฮะห่างจากอำเภอหนองฮีแค่ ประมาณ4 กิโลนะครับจากที่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวให้
ส่งเสริมสนับสนุนการจัดสรรที่ดินให้ชุมชนทำการเกษตรแบบอินทรีย์ในพื้นที่ว่างเปล่าของตำบลและส่งเสริมการปลูกป่าชุมชนให้เป็นป่าที่ยั่งยืนตลอดไป
ตากล้องแพนดูครับ หลบรถกัน นี่ฮะ แพนกล้องดูรอบๆก่อนนะครับ ว่า อยู่ ใกล้ชุมชนนะครับ ใก
3. ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาต่อยอดแหล่งท่องเที่ยวบ่อพันขันอย่างถาวร
ล้หมู่บ้าน ครับ ใก
4. ส่งเสริมสนับสนุนติดตั้งแสงสว่างให้ทั่วตำบลด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์
ล้บ่อพันขันนะครับตรงนี้
5. ส่งเสริมสนับสนุนการก่อสร้างถนนลาดยาง
ขึ้นเป็นตำบลเด่นราษฎร์นะครับ
ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กทุกหมู่บ้าน
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะ
และก่อสร้างรางระบายน้ำให้ทั่วถึง 6.
ไปดูข้างใน
ส่งเสริมสนับสนุนงานประเพณีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบุญบั้งไฟ การแข่งขันเรือยาว งานสงกรานต์และงานประเพณีวัฒนธรรมต่างๆ
นะฮะ
ที่ชุมชนจัดขึ้นทุกงาน 7. ส่งเสริมสนับสนุนการแข่งขันกีฬาทุกประเภทสำหรับเยาวชนเพื่อให้ห่าง
นี่ฮะ ที่ตรงนี้คือ เป็นที่มีต้นไม้นะครับมีต้นไม้เลี้ยงต้นไม้ใหญ่นะครับ ถ้าแปลงนี้ใครหาที่ ทำบ้านอยู่นะครับ ผมว่าก็เหมาะนะครับมาทำบ้าน ข้างหน้าแล้วก็เป็นที่นาด้านหลังนะครับ นะมา ไปจะเดินดูข้างใน
เฮ้ยแล้วบอกว่าแล้วน้องกูแล้ว แล้ว
คือ ถ้าแปลงนี้ผม คือถ้าถมก็ถมไม่เยอะนะครับร่มรื่นดีนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีแล้วก็ ติดลาดยางถนนระหว่างหมู่บ้านนะครับ ใกล้ อำเภอหนองฮีใกล้แหล่งท่องเที่ยวบ่อพันขัน แล้วก็ ใกล้ อำเภอสุวรรณภูมินะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเดินมาดูนะครับ
เข้าไปด้วยเข้าไปแล้วเข้าแล้วอุ้ย โอ้โห โอ้โห เสียเสียงเลยพี่แจ๊ค มาแล้วน้องปูมาแล้ว
มาครับเดี๋ยวพาไปดูนาด้านหลังนะครับ นี่ครับ ร่มรื่นนะครับมาทำบ้านสวนได้เลยนะครับ7 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวานะครับ มาดู
อยู่ตรงนี้ ง่ายๆ อุ้ย
มาครับ ตากล้องเร็วๆนะครับ
หากล้องเยอะๆแต่กล้อง400-500เลย นะ ไม่กล้าถ่ายกล้องเยอะๆเลย400-500 ช่อง
นี่ครับ
ไปยัง
ตรงนี้
ขึ้นมาภูเขาเลย ลองภูเขาสิ
จะเป็นที่นาตรงนี้จะเป็นที่สำหรับ เป็นที่สวนนะฮะนี่ฮะลองแพนกล้องไปข้างหลังก่อนนะครับ หน้ากว้าง 28 เมตรนะครับติดถนนลาดยาง นี่ครับ7 ไร่ 1 งาน 40 ตารางวานะครับ นี่ครับตรงนี้คือ จะแบ่งรางวัดเสร็จแล้วนะครับนี่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ แปลงนี้ นี่ฮะมีรั้วรอบขอบชิด ข้างหลังก็ที่นาก็จะแบ่งตาม เขต ที่ล้อมรั้วไปเลยนะครับฝั่งหนึ่ง เขตไร่น่าจะถึงตรงนู้นนะครับตรง ไม้สูงๆนะฮะ นี่ครับ
มา
นี่นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับดู ข้าวนะครับดูรวงข้าว
กินข้าว
นี่ฮะดินดีนะครับ ดินดี ข้าวดีบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ใกล้หมู่บ้าน
อุ้ย
นะ
ภูเขามันอยู่ตรงนี้
มันอยู่ระหว่างสองหมู่บ้านนะครับบ้านดงเย็นระหว่างบ้านดงเย็นกับบ้านขมิ้นนะครับ แปลงนี้7 ไร่ 1 งาน
ไม่ตาดู
40 ตารางวาขายอยู่ที่ 1,500,000 บาทนะครับ
ลงไม่ได้
ราคานี้ ถ้าใครสนใจก็ให้มาดูนะครับ มาดู
จะไฟผมอยู่ตรงไหนอ่ะ
ราคาต่อรองได้นะครับ นี่ฮะ
ไม่รู้เหรอ
ที่นาผมไม่เดินลงไปนะครับ
เราไปดู
นี่ฮะ
ตรงไหนนะ
ถมถ้าถมสร้างบ้านก็ถมไม่เยอะ ก็มีไม้ใหญ่ มีเลี้ยงมีไม้เลี้ยงอยู่ก็คือทำบ้านคือถ้าทำบ้านมันก็มีร่มเงาเลยนะครับนี่ฮะ ครับ1,500,000 บาท เดี๋ยวผมจะจบคลิปนะครับ จบคลิปถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมานะครับ ถ้าใครอยากเห็นที่ดินแปลงใหม่ๆ ก็ให้มาดูให้ติดตาม ช่อง YouTube นะครับ ซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ และก็เพจซื้อขายที่ดินบาสพาลุยนะครับ ไปดู ถ้าใครชอบแปลงไหนก็ให้ไปดูนะครับ เบอร์โทรก็ 0910151179 นะครับบาสครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
แล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันใหม่
เบยเจอกันนะ โอเคไปกลับบ้านกัน
เออ เออ